เป็นกาไฟครับผม แล้วเราก็วางอันนี้ได้มากสุดสี่อันนะฮะ แล้วเราก็เจาะทางให้เขานะฮะ ประมาณนี้ นี่ครับผม เราก็จะมี กาไฟใช้นะฮะ มีอะไรให้ค้นคว้าเยอะเลยนะครับผม แต่เราจะยังไปไม่ได้นะ เพราะว่า เราต้อง เขาเรียกว่าไง ปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างก่อนนะฮะ ใช่ครับ มา ปลุกมาเลยครับ ผมจะยึดฐานแถวๆนี้นะฮะ เอามาใช้เป็นกระสุนนะฮะ เดี๋ยวเข้า วันนี้ยึดแค่สองโซนพอนะฮะ ทำไงดี แบบนี้แล้วกันนะฮะ ไม่จำเป็นต้องเพอร์เฟกต์นะฮะ อะไรก็ได้ขอให้กันฐานได้ก็พอนะฮะ ประมาณนี้ โอเค เสร็จ ละ เราได้ทรัพยากรหลายอย่างเลยนะฮะ โอเค ทดสอบระบบ ผมจะเอากาไฟมาทำเป็นกระสุนนะฮะ เขาบอกว่าใช้เป็นกระสุนได้นะฮะ ไหนดูสิ ล่วง โอเค ประมาณนี้ มา เรามีกาไฟสองกลุ่มนะฮะ เดี๋ยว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 ไม่ใช่ไม่ใช่ ชึบ ทำทางขึ้นไปแบบนี้นะฮะ อ๋อ อย่าลืมครับผม ถ้าสมมติว่าชอบดีไซน์แบบไหนนะ ให้เราทำการกดอันนี้ไปด้วยนะ ทำ schematic หรือแผนผังนั่นเองนะ เพราะว่าครั้งต่อไปเราจะได้ไม่ต้องมาวางเพิ่มนะ นี่ กดคัดลอกตรงนี้ครับผม แล้วเราก็กดลากนะ เอ้ย ลากแบบนี้เลย นี่นะผม มันจะเป็นแผนผังแบบนี้นะ เซฟไปเลยครับ เออ เซฟไปแบบนี้ ผมจะเขียนเป็นกราไฟต์หนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องผลิตกราไฟต์รุ่นพื้นฐาน กราไฟต์วัน นี่ครับผม ประมาณนี้ โอเค อาจจะสงสัยแล้วมันเอาไว้ทำอะไรนะฮะ แบบนี้ไงนะฮะ นี่กราไฟต์หนึ่ง พลิกปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหม ไม่ต้องรอสร้างหลายๆอย่างนะ เสร็จแล้วรอบนี้มีสี่ มันบินได้อีกแล้วโอเค ผมรู้สึกว่าแถวๆนี้มัน พื้นที่มันไม่ค่อยมีการป้องกันนะ วางกำแพงไว้ก่อนมา ลุยเลย ส่วนตรงนี้เอามาหนุนนะฮะ เป็นปืนใหญ่มาหนุนช่วยกันนะฮะ มันใส่ได้เลยนะฮะ นี่ครับ ให้ดูข้อมูลของปืนใหญ่โดยกดเครื่องหมายคำถามเห็นไหม ใส่ copper ด้วยได้นะฮะ ผมใส่ทองแดง กาไฟ ไพลาไทอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็อย่างนะผม ทรัพยากรยิ่งผลิตยากแค่ไหนยิ่งแรงนะฮะ อ่า แต่ต้องดูปืนใหญ่ด้วยนะว่า ปืนใหญ่ใช้อะไรเป็นกระสุนนะฮะ เนาะ ชึบ มาพอละ มันบินมาอีกแล้ว ปืนใหญ่หนุนไหนดูสิ อืม กระสุนใหญ่ขึ้นนะฮะ ตามมาด้วย damage damage ที่ใหญ่ยิ่ง มาลง ซีรีส์นี้คือซีรีส์แคมเปญแล้วกันนะ skip รัวๆครับ ไม่อยากเล่นเยอะ หืม เกิดอะไรขึ้น Copy วางได้นะฮะ เอ้า มันบินมาอย่างเดียวแล้วเนี่ย แจมครับ จะได้ไม่เปลือง มา ลดเสียงหน่อย รู้สึกว่าเสียงดัง สกิปรัวๆ มันมีแต่ศัตรูบินได้นี่ ไล่ยิงหลัง อืม สิบแปด ยังเป็นศัตรูบินได้อยู่ โอเค normal พอเล่นได้อยู่นะ โอเค ถือว่าดี เป็นการเริ่มต้นที่ดี เพราะเราจะได้มีทรัพยากรใช้ อื้อหือ ยิงช้านะ โอเค ใส่ไป ทัน ชึบ อืม กระสุนแรงแต่ยิงช้านะฮะ รอบนี้เป็นรุ่นใหญ่นะ <laughs> ผมคิดว่านะ อี พี หน้าต้องเล่น Frozen Forest แล้วแหละ เพราะว่าผมรู้สึกว่าไงรู้ไหม มัน มันด้วยปัจจัยจำกัดนะ คือบางอย่างผมค้นคว้าไม่ได้เต็มที่นะ ต้องเคลียร์ด่านก่อน อื้อหือ โอเคครับ ประมาณนี้แหละ แจ๋ว เลือดลดเยอะไหม เยอะอยู่นะ ครึ่งหนึ่ง ยิงไม่เข้าเลย คิดดู โอ้ ไม่เข้าเลย เกราะหนามาก แต่จะสู้ปืนใหญ่เราได้ไหมล่ะ โอ้ ไล่ยิงแบบนี้เลยนะ อ้าว ยังไม่จบอ่ะ โอ้โห หกลำเลย ไหวไหมเนี่ย ไหวอยู่แล้ว เราเตอร์แตกเลยนะฮะ ไม่สิ ดิสทริบิวเตอร์แตกเลยนะฮะ มา รอบสุดท้ายของวันนี้ละ อะไรเนี่ย มี unit ใหม่ อ๋อ มี unit บนพื้นด้วย มายิงทิ้งเลยครับ จบ โอเคครับผมยึดได้แล้วครับผม นี่ แต่มันมีฐานศัตรูอ๋อ โอเค ระดับไฮซะด้วย อืม แบบนี้คือไม่ได้นะฮะ เนื่องจากตรงนี้มีฐานศัตรูผม mark ไว้ก่อน เปิดมาก็เจอแจ็คพอตเลย โอเค แถวนี้ต้องสู้นะ ถ้าสมมติว่าอะไรอย่างงี้ เฮ้ยผม อี พี หน้าผมจะไป Frozen Forest ก่อน แล้วก็ยึดโซนรอบๆเนาะ ผมอยากได้เทคโนโลยีให้มากที่สุดนะ รู้สึกว่าบางบางด่านมันไม่ปลดล็อกมันไม่อะไรนะฮะ ประมาณนี้เนาะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ Mindustry ใน อี พี นี้ คลิปนี้คงต้องไว้ที่นี้ละกันละกันนะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ไม่ต้องกดซับเต็มใจกดประมาณคำหนึ่งเนาะ คลิปนี้คงต้องจบเพียงนี้แล้วกัน สวัสดีครับ